มาวินมาเร็วมาวิน มาวินมาเร็ว มาวินมาเร็ว เอามาวิน เอามาวิน มาวินมาเร็ว เอามาวินเร็ว เอามาวิน เอามาวิน เอามาวินเอามาวินอ่ะ ไปกินซะมีปลา ทุกคนหลังจากที่ผมส่งคุณพ่อกลับสู่สวรรค์ผมก็ เอาอาหารให้มิกกี้ แล้วก็ เด็กๆทั้งสามส่วนแม่ใหญ่เขานอนเขาไม่เคยกินข้าวเช้า แต่เขาก็กินตอนเย็นเยอะนะ เขาน่าจะแก่แล้ว แดง ส่วนมิกกี้กินอร่อยเลย โอเคก็เดี๋ยวผมก็จะไปหาเจ้าเสือแล้วครับ โอเคนะพวกเธอกินไปนะผมจะไปหาเจ้าเสือแล้ว ตอนนี้หลังจากที่ผม ไปส่ง พ่อขึ้นสู่สวรรค์ที่วัดบนเขา ให้ข้าวพวกเด็กๆเสร็จ ตอนนี้ผมก็ เลยมาหาเจ้าเสือ มาทางที่ผมเคยออก จอนนี่ก็ลุกนั่งแล้ว จอนนี่เขาก็เป็น เพื่อนที่แสนดีเป็นลูกที่แสนดี เขาไม่เคยบ่นสักคำเลยนะทุกคนไม่ว่า ผมจะออกไปนาน หรือเร็ว เขาก็นั่งรอนั่งนอน เขาไม่เคยแบบ ทำให้ผม วุ่นวายใจเลยอะ จอนนี่แต่เมื่อเช้านี้เขาหยอกเล่นกับคุณนาย คุณนายก็เล่นหน่อยหนึ่ง เขาเล่นมันเด็กๆอะ จอนนี่เขาก็ รัก คุณปู่จริงๆถ้า คุยเรื่องพ่อผมนี่คือเยอะมากทุกคนบางรายละเอียดที่ผมไม่เคยเล่าไงอย่างจอนนี่ก็เป็น เหตุหนึ่งที่พ่อผมเป็นคนให้เลี้ยงนะทุกคนตอนนั้นผมไม่ไหว คือผมมีเด็กแล้วก็ซอมบี้ก็เยอะแล้วไงทุกคน ตอนนั้นจอนนี่เขามาขออยู่บ้านแล้วพ่อก็บอกว่าให้เขาอยู่เถอะอะไรเงี้ย พ่อเป็นคนสนับสนุนนะจริงๆ จอนนี่เนี่ย พ่อเขารัก ผมไม่ได้เล่าในคลิปนะทุกคน ตอนนี้เราก็ ถึง หมู่บ้านเจ้าเสือแล้ว ไงเจ้าเสือ สวัสดีเจ้าเสือ ทุกคนตอนนี้ผมมาหาถึงเจ้าเสือแล้ว เดี๋ยวเจ้าเสือ กันนะกันนะ โอเคนะเดี๋ยวจะไปเอาข้าวมาให้ เมื่อกี้เอาข้าวให้ยีดำ อ่ะ ย่ำอยากกินครับ
อันนี้พ่อโหแล้ว
ว่าเอ๊ะกินมันแกงโหดเลย พอโจ้เป็นไงหนู
ในกง
ดีแล้วแหละ ดีแล้วล่ะลูกรักษาก่อน รักษาก่อน เดี๋ยว ก่อน วันนี้เจ้าเสือก็ กินข้าวแล้ว อร่อยอร่อย ดูดิดูเคี้ยวดิ ส่วนพาโชคก็อยู่ในกรงเพราะว่า มัดไม่ได้มัดนี่เขาจะดึงออกเพราะว่าถ้าปล่อยเขาก็ไปเที่ยวอีก พาโชค เดี๋ยว ไม่ต้องไปไหนนะลูกนะไม่ต้องไปโอเคโอเคจ้ะมาขอบคุณแล้วอ๋อพาโชคมาขอบคุณไม่ต้องไปไหนนะลูกนะ ไม่งั้นก็อยู่ในกรงเธอ ทุกคนดูดิเห็นไหม ขา
วันไปจะปล่อยไปนอนบนก็
อ๋อ
มันวันมันไปไหนแดงคืนได้ไปจับมัด ก็มันไปไง
อ๋อเขาสังเกตพอว่าวันนี้มันไปไหนเหมือนกัน
จะวันไปไหนมันไปนอนบนบ้าน
สงสัยมันเป็นพฤติกรรมของแมวเนาะชอบไปกลางคืนนะ
จะคืนมันจะออกหล่าไง แต่คืนเขามาหาครูมัน
ดีแล้วแหละมันหายก่อนนะ
น่ากะ
มันมึงบวมเกือบตายนะ
ตะวาน้องไอ้วันก่อนที่ว่าแรงที่แบบจากผ่าตัดมามันก็เขาไปวันใดกะ
เอาไปแต่ว่ามันซื้น
วันซื้อเนาะ
วันก่อนนะ
แม่น่ะ แรงมาเราดูหนองมันไหล
โอ้ เนาะโอ้ดีเลยล่ะโชคดีโอ้ยพาโชคนี่มันโชคดีนะไปเนี่ย
น่ากะ น่าโอ
เห็นป่ะ
้
ไปวิทเวลานี่โอ้โหหมาแน่นหนาเห็นป่ะหมาตีฉุกเฉินน่ะ
แล้ว ตั้งแต่แม่น่ะตั้งแต่ท่านก็เลยแห้งนะตั้งแต่มันไหลออกคนเดียวมันนะ หมอพัน
ยังไงออกมาได้เนี่ย พาโชคคนพาโชคออกมารีแลกซ์ กระโชก โอ้นะ ยังไงลูก ขอบคุณเหรอ ผมพาไปหาหมอไงทุกคน เขาตอนนั้นเขาทรมานมากเขาทั้งบวมทั้งหนองอ่ะ ทรมาน จ้ะ แต่นี้ดีขึ้นแล้วแต่เขาก็บังคับให้เขาอยู่ในกรง เพราะว่ากลางคืนเขาจะออกไปข้างนอกไง เดี๋ยวไม่หายสักที จ้ะโอเคนะ โอเคนะลูกนะ ทุกคนดูเขานอนกับผมนี่ นอนตักผม โอ้เสือเผลอแป๊บเดียวกินเกลี้ยงเลย <laughs> กินไก่เกลี้ยงเลย
กินหมดแหละวันนี้แหละ
กินไก่ผมไม่ใจจะหนักอ่ะ
แต่ว่าพี่จะซื้อไก่ไว้เธอกินข้าวกับปลากระป๋องจ้ะ
ดูพาโชคเขามัน <laughs> มันนอนอ้อนนะ ปกติเขาไม่อ้อนนะ
วันนี้ออนแหละ
มันนอนอ้อนข้าวเผือกดูดิ <laughs> ทุกคนดูขาเขาดิ โอ้ อ๋อเขาวันพุธเขาต้องไปเช็คหมอเนาะ
แล้วลูกหมอนัดนะ
ผมลืมเลยนะ พรุ่งนี้ครับทุกคนหมอนัดดูแผล วันนี้พาโชคถึงอ้อนเนี่ยมันนั่งขานั่งเนี่ย
บ่ปวดละ แห้งกระเดียนที่ว่ากลับมาจากหมอที่ว่าหนองมันต้องแรงมาหนองมันไหลลวกลวกลวกจำเลือดจำหนองนะ เลยแห้งเลยแห้ง
แล้ว ก็กินยาด้วยเนาะ
เจ้ากินยา
มันนอน
แห้งลำเดียวนี้ควรแค่อันนี้ติ๊กนะของมันเลอะนะ
มันมานอนขอบคุณนะเนี่ยดูดินอนอาลานเนี่ยขอพอไอ้ดำตะกี้ผมเอาข้าวขึ้นมาละไอ้ดำนั่นนะ
ทำได้นะยังสอบอยู่นะ เอามือเวียงที่เจ็บนะ ควักถมไปเดี่ยวไปถมไปเอาเวียงดีกับถ้มเอาเวียงที่เจ็บนะถมมันจะนักเนาะ
โอ เนาะ
เปิดเคยของเปิดนะอัน
โถ ว่าโชคเอ้ย
ก็แล้วก็ไปหวานเอาหอยพอ
ทุกคนปกติพัก
เออหวาน
โอ้เดี๋ยวก่อนดูดิฮะ วันนี้ก็มาหวานก็มาคอเคลียร์ทุกคนอ๋ออะไรนี่พระโชค โอเค ตะกี้ก็เอาแม่เอาป่าไปถึงแมวบนเขาอะ
อืม
เวลามันนอนบนหลังคาก็ดูมันนะ
ยาวแม่นน่ะ
หมามันหนักนะครับ
เออไว้คอเคลียร์
ยังไงอะลูกยังไงอะวันนี้คอเคลียร์ เอ๊ะทำไมมันรู้ดีอ่ะ
<laughs> รู้ว่าก็อันนี้นะ
สงสัยมันทรมานเนาะ
อืมแม่นนะ
ตอนนั้นมันทรมานโอ
แต่กลับ้มาขอบคุณโอ้นั่นนั่งกักเลยเป็นบังคับ
นอนนะแมวตัวนอนตีว่านะ
เขามาขอบคุณ
นี่กะ
เออ
เขามาขอบคุณทุกคน
เนี่ยว่าคือว่ามันนี่นะ
คือตอนนั้นเขาทรมานจริงนะ
ตัดแขกเอเจาะหนองออกปันแข่งเดี๋ยวก็ต้องอ่ะเดี๋ยวก็เนี่ย
มาขอบคุณเหรอลูก
ก็มือเน็ตน้องบ้านนี่
คบกัน
ขอบคุณเหรอ
ฮะ
นอนกะลีก็นอนมังเน็ต
อ่า
เขามาขอบคุณทุกคน
นี่ก็ ทำหมันแล้วมัด
เขายิ่งกว่าคนอีกอะพระโชคอะ
เจ้านักหนึ่งเดี๋ยวมานั่งขอบคุณป่อเปิ่น
วันนั้นเขาทรมานจริงนะ
เออ
มาหวันป่อเปิ่น
เขามาขอบคุณ
มันมา มันมานี่ก็มันว่า
มันเหมือนคนเลยอะ
มาคนเดียวมัน
เออ
มันเหมือนคนแล้วมัน
มาอยู่คนเดียว
ตอนแรกมันทรมานไงของเขาพาไปหาหมอแล้วมันมาขอบคุณ
แข่ง
เอ
น่ะ
ปอง
อ เออ
นะโอ้จ้ะ
แข่งป้อง
แข่งปองโดนคบจนเป็นหนองกะ
เนาะมันเดินทรมานจะตายตอนนั้นนะคะอี
หน้ากะ
อีเอ็นดู
เออ
ปวด
เอ็นดู
มันจะอันนี้เนาะมันหวานหวานนะ
มีนงมีหนอง
วางนั่นเป็ดต้องนะหนองออก
นะ
ที่ว่า
เออ
ไปเนี่ยนะ แล้วช่วงนี้ว่าวันนี้ไอ้วันนั้นเนี่ยเป็นนี่เห็นแล้วคบกันจนแข่งป้องเห็นแล้วฮะ
เออ แมวตัวนั้นมาเข้ามัน
แมวจ้อนเนี่ยกะ หยับหยับยัง
นี่อย่างกับคนเนี่ย
มาแล้ว
คนมาคอเคลียร์อย่างกับคน
เออมาเป็นอาศัยนี่ให้ก็พอก็ เออ
ซอยแข่งไงนะ
ทุกคนดิ
อย่าอาหารกับมดทำไม
เขามาอ้อนนะ เดี๋ยวผมดูให้ครับผม
มันกินได้ มันทอคือกำถ้วยมันมดเรื่องมดเรื่องมันลูก
ทุกคน เขาแสนรู้มากเลยนะพาโชคนี่ดูดิเขารู้เลย
วัน5 โลไปอ่ะมันจะอกโลละ
กินอาหารเก่งด้วยนะเนี่ยเอ๊ะ
พี่จะไปไหน
เดี๋ยวฉันมาให้
เดี๋ยวมาน่ะนอกว่าอันโอ้ยพวกมันจะแก้อันนั้นก็รอขุมก็
ตัวคุ้ม
มันกลางจ้างอ่ะ
เสือ ทานอิ่มแล้ว
ไปถามว่าจะพ้นหรือว่าหน้าจะขุมหน่อยไปเจ้าเข้ามา
ทานอิ่มแล้ว
โอ้เดี๋ยวลงมาถามดูบอก
จะกลับแล้วนะลูกนะฉันจะกลับแล้วนะ
ก็หน้ามันน้องได้แล้วก็ดี
โอเคไม่ต้องดื้อต้องสนนะลูกนะ
จะได้หูเงินว่าอะไรอะ
นะ
ไม่ไปถาม
ไม่ต้องดื้อต้องสนนะ
เดี๋ยวได้ถามไว้เขาจะได้หู
จะกลับนะฉันจะไปในเมืองนะโอเคนะลูกนะโอ้ทุกคน
นี่กันนะฮะ
เสือ
เดี๋ยวนะฮะกะ
เดี๋ยวนะฮะ
มากอดทีนะ โอเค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 ครับทุกคน ดูเสือดิ
ล้อออกประตูมได้ออกบ้านได้แล้วไฟมันดับเนาะเดี๋ยวมันก็ไปยืนคอยตั้ม
โอเค พอดี โอ้โห
ไอ้เราควหัวไปกินนะ
ไป โอ้มันเป็นยังมันจะไปจากโฮม
อ๋อจะ
ไป พาโชคฉันไปแล้วนะพระเจ้า พระเจ้าฉันไปแล้วโอ้จ้ะโอเคนะ
หน่อย
เดี๋ยวยายดำนุ่งก็ผมให้ข้าวไปแล้ว
โอ้มันไปไหนกันนะขอตั้งนะ
โอเคครับทุกคน
เออ ว่าพี่ลี่มาถามว่าตัว
กลับละ ตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้ว เนี่ยจะนี่โอ้พ่อ รักพ่อนะจ้ะ รักก็รักจ้ะเดี๋ยวเราไปซื้อของในเมืองนะลูกนะเดี๋ยวเราไปซื้อของ มาไว้ทำตอนเย็นอีกจ้ะ ไปแล้วนะลูกนะ ไปแล้วครับทุกคน พ่อกอดผมหน่อยไปแล้วกัน โอเค โอเคครับผม ส่วนดำนี้ผมก็เอาข้าวให้เขาเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับ ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้ว คุณชายขอนอนพักผ่อน ซันซ้ำละ แหมหนูมานอนข้างบนต่อเหรอ ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว ทางญี่ปุ่นโทรมาบอกว่าแม่ ยังเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง ท่าน ขอพระคุ้มครองท่านนะซัมนะขอพระคุ้มครองคุณย่า ขอให้คุณย่าหายไวๆนะ จ้ะ เอามือจับมาลูกมือ คุณ ซอมบี้บอกขอให้คุณย่าหายไวๆนะ ผมก็ขอให้แม่ผม ปลอดภัยหายไวๆขอ พ่อคุ้มครอง ขอสุขภาพแข็งแรง จอนนี่นอน วันนี้เขา เหนื่อย เขาไปตั้งแต่เช้าตื่นแต่เช้า โอเคปล่อยเขานอนนะจอนซัมนะให้จอนนี่เขานอนนะโอเคนะลูกนะเดี๋ยวพ่อไป ทำงานบ้านก่อน โอเคจ้ะ